สบายดีพี่น้องมื้อนี้สิพามาส้มหน้าปลายางเด้อเนี่ย อันนี้มีเพื่อนไหมนะไอ้แนะนำตัว
มาเอามาบ้านนอกกันครับมื้อนี้
<laughs> ไอ้ซื้อหยังซื้อบรรลุเนาะ
อ่า บรรลุนี่แหละครับสิพามา
ไอ้ไอ้ไอ้บรรลุนะฮะไอ้ไอ้ไอ้วิระเดชเด้อไอ้วิระเดชนะฮะ
สิพามา เที่ยวสวนสวนป่านะครับเนาะ
อันนี้อยู่อยู่สายนอนนี่เอ๊ะไอ้
อันนี้เป็น ประเทศกาฬสินธุ์เด้อเนี่ย <laughs> ว่าวิระเดช
บาววิระเดชนะครับเพิ่นสิพาทั่ว ทงหน้าของกาฬสินธุ์ของประเทศไทย
อ่า
อันนี้สิเป็นมื้อนี้ เป็น มื้อวันที่แปดเดือนแปด
อืม
นะฮะ เป็นวันที่แปดเดือนแปด พาเพิ่นพามาเที่ยว ไอ้ กาฬสินธุ์ เที่ยวหน้ากาฬสินธุ์
อืม
เนี่ยพี่น้องคือยังบ้านเฮานั่นล่ะ ไอ้วิระเดชนั่นนี่ป้าหยังนี่
ป่ายางเด้อครับเด้อไปบ่เคยเห็นป่ายางนี่บรรยากาศก็สิแนวๆนี่ล่ะ
ป้าหยัง งานบ่ ยางนั้น
บรรยากาศบ้านสวน
มันปลูกยาก
ยางพารา ยางพารา
มันปลูกยากว่าไอ้ยาง
บ่น่าจะยากนะครับเพราะว่าโซนนี่ค่อนข้างสิ สิปลูกหยังก็ขึ้นอยู่นะครับ
อ่า
บรรยากาศดี
ไอ้ลูกนี่เฮ็ดไอ้ไอ้วิระเดชเฮ็ดเกษตรพอเพียงแม่นบ่
เกษตรพอเพียงครับผม
มีปลูกอีหยังแหน่อยู่อยู่หน้าอยู่ตรง
อยู่ทงตอนที่บ่ทันได้มีหยังหลายครับก็คือเฮ็ดเฮ็ดฟาร์มอยู่พยายามสิเฮ็ดฟาร์มไก่
อ๋อเป็นฟาร์มไก่เห็นบ่
ครับสิเฮ็ดฟาร์มไก่
แต่เอาไก่ลงไปซุมื้อนี้มีไก่จักตัวแล้ว
ยังยังยังไก่ไก่อยู่ฟาร์มข้างนอกบ่ทันได้ย้ายอยู่ครับผม
อ๋อไก่อยู่ฟาร์มข้างนอกว่าทันได้ย้าย
ครับ
โอ้อันนั้นเพิ่นเขาเจ้าปลูกหยังนอนเนาะ
ที่ประมาณนี้ละ มันก็ปลูกข้าวเด้อครับเด้อทางพุ่นเขาเจ้าก็เลี้ยงกบทางพุ่นน่ะ
โอ้เลี้ยงกบ อันผ้าดังเขียวๆนั่นบ่
แม่น ใช่แล้วครับ
อยากไปเมืองแต่ว่า
อัน อันนั้นเป็นสวนชาวบ้านที่เราบ่ทันรู้จักเพิ่นน่ะนะ
เอาพารู้จักเพิ่นแล้วเนาะ
ครับนะ
โอ้ยพี่น้องอันนี้คือทางไปหน้านี่นี่
<laughs> adventure จักหน่อยเด้อพี่น้องเด้ออืม
เอฟ ซี บาวมัน
เออ
นะฮะ
อืม
เอฟ ซี บาวมันนะผู้ใดมักชนบทแบบนี้นะฮะโอ้ยกดไลค์กดแชร์ด้วย
นั่นครับนั่นก็ฟาร์มกบคือกัน
โอ้อันนี้ฟาร์มกบป่ะไอ้
ฟาร์มกบคือกันเพิ่นก็เฮ็ดกบ
ขอซูมมึงเลยนะ โอ้ ขอท่าขอท่า มาทัน
มีฟาร์มกบมีฟาร์ม เฮ็ดกันไปเรื่อยเนาะ บรรยากาศก็บ้านๆ
มื้อนี้ฝนบ่ตกเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่นโชคดีจักหน่อยปกตินี่
นี่ฝนบ่ตก
สิ เดือดกว่านี้อีกถนน
โอ้ยไอ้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 วิลเลจจอดมึงนี้จะบันเนี่ย
อ่านี่ป่าผักพายเด้อนี่ป่าผักพาย
อันนี้ป้าอย่างวะ
ต้นผักพายครับนี่เคยผู้ผู้ใดคนอีสานสิรู้จักอยู่เด้อครับอันนี้ ท่านเจ้าไปกินแม่น
ผักไผ่บ่ เขาเอาไว้เฮ็ดหยัง
พวกนี้เขาจะไปใส่แกงอ่อมกินสดก็ได้อืม
อ๋อ
กินสดกับตำบักหุ่งในน้ำนี่ปลามันตัวใหญ่ๆเด้นี่
เลี้ยงปลาพร้อมเลี้ยงผักพายพร้อมพี่น้อง
เออ เลี้ยงปลานิลครับพวกนี้
มาทานมีปลาหมอข้างดำบ่นี่ปลาเข็งข้างดำบ่นี่
ปลาหมอบ่มีบ่มี
ฮะ
<laughs> อยากให้มาอยู่ทั้งที่อยู่มันก็บ่มีมีครับบ่มีครับปลาเข็งคางดำบ่มีบ้านเฮา
ฮะ
หายากอยู่เด้อย่ามาเถอะล่ะ
มานี่ดับเลยเหรอ
<laughs> ปลาอื่นบ่ได้กินละ
โอ้นี่ปลายางเนาะนี่เนาะ
ปลายางครับเพิ่นติ เริ่มได้กินแล้วครับเนี่ย เจ็ดแปดปีแล้วครับตรงนี้
อืมเจ็ดแปดปีแล้ว
ครับ สวนเกษตร
เขากำลังสิไปทงเมื่อกี้มามาจากบ้าน พี่น้อง
อืม
พี่น้องเสียงชัดบ่กันเสียง ชัดบ่ชัดจังไดกะพิมพ์มาบอกกันได้เด้อ ปลายูค่า มาตรฐาน อันเนี้ยบรรยากาศพี่น้อง บรรยากาศบ้านทงบ้านเฮา ทางนี่ adventure ครับ
เนี่ย
หนทาง อันนี้อยู่จังหวัดกาฬสินธุ์
อืม
อำเภอร่องคำจังหวัดกาฬสินธุ์ เขตรอยต่อของจังหวัดร้อยเอ็ด มาเยี่ยมบ้านมาเยี่ยมหมู่อยู่ทางประเทศไทย โอ้ปลูก บรรยากาศคือบ้านเฮาหรอวะ ปลูกกอไผ่ปอกอหย่าเนาะ
มีไผ่มีปลูกอ้อยก็มีเด้อพี่น้อง
โอ้ปลูกอ้อยนี่ปลูกอ้อยพี่น้อง
สวนอ้อยก็มี
มาทานมาทาน อ่ะไปเรื่อยๆ
อืม
กอไผ่ นอกจากเลี้ยงไก่ไอวิลเลเดตนอกจากเลี้ยงไก่นี่ได้ปลูกต้นไม้ไหมบ่นี่หน้าเจ้า
ก็มีก็มีคือกันตั้งแต่ถึงบ่ทันได้ลงเต็มที่มันอยู่ฟาร์มข้างนอกครับ จนนี้ฟาร์มนี่เพิ่งย้ายมาก็เลยบ่ทันได้บ่ทันได้ย้ายมาเต็มโต
อืม นี่
รอจักพักหนึ่งอีกประมาณเดือนหนึ่งก็จั่งสิเอาไก่มาลงครับกำลังเฮ็ดโครงสร้างบ่ทันแล้วดี
นี่ อุ้ยอันนี้มันต้นอย่างนี้ ป้าอย่างน้อยเนาะ
ป่าหิมพานต์
ป้าหมกม่วงหิมพานต์
บักม่วงหิมพานต์นะครับ อืม
มาทาน ป้าบอกม่วงหิมพานต์ปลูกทุกอย่างเลยแถวนี้
บรรยากาศท้องทุ่งเด้อครับเด้อ
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งไร่ของวิเลเดตฟาร์ม อ๋อเขา นะเราจะมาแล้ว มีเสาไฟฟ้าเด้อวิเลวิเลเดตฟาร์มเหลือแต่ป้ายแม่นวะ
อ่า ทาง เบิ่งเด้อครับทางเข้าสวนก็กันดารจักหน่อยเด้อพี่น้อง
เหลือป้ายนะเหลือป้าย
เออมา นี่แหละก็คือทางเข้าสวนก็สวนดีๆแล้วล่ะครับ
เออ ไอ้วิระเดชเรา พา ขี่รถ
อืม
ซาเล้ง โอ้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 
กำลังเฮ็ดนะครับคอกไก่ก็ได้ อีกสักพักหนึ่งพุ่นเด้อ
ของแท้ของแท้
อืม
นะหวัดหมองอยู่หมองเต้าแล้ว
อ่า
หวัดถึงหน้าแล้ว
ดีพาชมสวนจักหน่อย
อ๋อพาชมสวน
อืม
บ่เลี้ยงกบคือเขาบ่นี่
เลี้ยงอยู่ครับตั้งแต่เลี้ยงอยู่ในสวนอยู่ในบ้าน
อ๋อบ่ได้เอามาเลี้ยงนี่เห็นปะ
<laughs> แม่นครับ
เลี้ยงนี่บ่ได้โอ้บักเน่า
ว่าท่านได้ขยับขยายอยู่ครับตอนนี้เป็นกำลัง เฮ็ดแปลงอยู่ครับ
อืมของแท้ของแท้ มันต้องเอากล้วยมาลงเนาะแถวนี้เนาะ
แม่น
อันนี้กอไผ่บ้านนี่อันนี้กอกอไผ่บ้าน
ไปบ้าน
กอไผ่บ้านกอไผ่บวม อันนี้เขาบาเลนวะเนี่ย
อันนี้ข้าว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 กำครับบ้านเราเอิ้นข้าวกำ
เขากำ
พอใส่ถาดไว้ว่าสิโยน
อ่า
อันนี้ข้าวกำเด้อพี่น้องรู้จักข้าวกำบ่น้อ
จักได้ไหม
เออ
เออเขากำมันเขาเม็ดดำๆนะ
ข้าวกำบ้านเฮานี่แหละ
โอ้อันนี้สร้างอย่างนอนนี่นอนนี่
นี่แหละครับกำลังเฮ็ดฟาร์มไก่
โอ้ฟาร์มไก่
อันนี้เฮ็ดฟาร์มไก่
ของแท้มาตรฐาน
อีกสักอีกบ่ถึงถึงเดือนหรอกก็สิย้ายมาพี่แหละ กำลังค่อยๆเฮ็ด
พี่น้องเดี๋ยวเป็นรูปเป็นรางเดี๋ยวสิทายทำให้มึง
อืม
พี่น้อง ฟาร์มไก่
ฟาร์มไก่
โอ้อันนี้เขาเป็นบ่เนี่ย
เขางามๆกันเลยครับ
งามดำแล้วมาได้นอนนี่น้อย
อันนี้อาทิตย์ที่แล้วครับ
ดำมาที่ที่แล้ว
ครับผมอาทิตย์ที่แล้ว เริ่ม แตกกอแล้ว
สุดยอดเลย
อันนี้ดำมือเด้อพี่น้องเคยดำมือบ่อยากเห็นมาให้เห็นดำมือเด้ช่วงเฮ็ด
โอ้ตะไคร่มาทายตอนดำมือเนาะ
<laughs> สุดยอด
เอาพี่น้องเอาไว้ซ้ำนี่ละเดี๋ยวจังไหน ที่อัปเดตคอกไก่ให้มึงนะฮะมื้อนี้พามาเบิ่งคอกไก่แล้วก็พามาชมสวน นะเดี๋ยวจังไหนก็กดไลค์กดแชร์ช่องบาวมอนนี่เด้อบาวมอนกลับบ้านนอก อ่าหรือว่าเขาในเมืองสิถ่ายภาพประทับใจประทับใจแบบนี้มาให้ เอฟ ซี เมืองให้หายคิดถึง เอาไอวิเลเดชหวัดดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
บ๊ายบาย
สวัสดีสวัสดี